เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างในตอนนี้นะคะ อ่า เขาคือสถานะอะไรนะคะ ก็ต้องบอกแม่วิทวิทด้วยนะ ถ้าเกิดไม่มีสถานะก็คือจะดูไม่ตรงนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่ตรงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้นับตามโหราศาสตร์ตะวันตก จะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ต้องตรงทั้งวันที่และราศีนะ คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมนะคะ คนเกิดอยู่ในวันพฤหัสนะคะ คนเกิดอยู่ในพิจิกค่ะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ หากใช่ไปต่อกับแม่วิทวิทค่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ลิงก์ที่สองใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว เอ็ม นะจ๊ะ จะสามารถจองได้แบบปกติรอคิวหนึ่งวันแบบด่วนรอหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ อ่ะ มาดูซิว่าเขาคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณบ้าง <coughs> ในตอนนี้วินาทีนี้นะ อ่า Age of Air นะคะ มีการตัดสินใจเลือกนะคะ The High Priestess นะคะ ความสัมพันธ์เคยคลุมเครือมาก่อนในอดีตนะ ปัจจุบัน King of Wands นะคะ เขามีความสนใจในรูปร่างหน้าตาคุณมากขึ้นนะคะ Three of Fire มีการติดต่อ มีการรอคอยนะคะ มีการเดินทางมาหากันนะ คิดว่าคนคนนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะแบบค่อนข้างที่จะคลุมเครือ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันมาก่อน ฉันให้แบบเป็นคนคุยได้ เป็นคนรักเก่าที่กลับมาคุยกันได้ แต่ตอนนี้ Mood and Tone คือเขาเลือกคุณนะคะ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ ตอนนี้เขากำลังรอเวลาที่จะเข้าหาคุณอยู่ อาจจะมีการชวนคุณออกไปไหนมาไหนนะคะ หรือว่าอ่ะมีการแบบไปเที่ยวกันนะคะ มากขึ้นนะ ถ้าถามว่าชอบระดับไหนหรอ อ่า King of Wands ขึ้นมานะคะ ให้อยู่ที่ ถ้าคุณน่ะเป็นคนที่ทำงานเก่งทะมัดทะแมนะคะ เซ็กซี่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเจ้าสังคมหน่อย มีการวางแผนนะคะ ทุกอย่างเป็นระบบระเบียบเนี่ย แล้วก็อยู่ค่อนข้างไกลกันนะ แม่คิดว่าเขาคนเนี้ยค่อนข้างที่จะชอบคุณประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณหลุดกรอบตรงเนี้ย ไม่ได้ ไม่ได้มีความแบบ เออ ไม่ได้มีความที่แม่บอกอะ อาจจะชอบอยู่ที่ หกสิบ นะคะ อ่ะ ไหนดูซิว่า <coughs> แล้วในตอนเนี้ย เขามีคนอื่นในความสัมพันธ์นอกจากคุณหรือเปล่า เขามีคนอื่นในความสัมพันธ์นอกจากคุณไหมนะคะ หากใครนะคะอยากจะเรียนอ่านไพ่กับแม่นะคะ สามารถที่จะลงเรียนได้เธอนะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่สองใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว เอ็ม ถ้าเรียนแบบสดจะแถมไพ่ยิปซีไป แถมการตลาดปั้นช่องไป แถมการอ่านดวงแบบยูเรเนียนนะคะ สำหรับหนูคนเดียวเป็นพื้นดวงนะคะ แล้วก็ <coughs> ถ้าเป็นแบบแห้งนะคะ อยู่ที่สองใบเทานะคะ ตัดของแถมทิ้งนะจ๊ะ หนูเรียนได้ทันทีไม่ได้เหมือนแบบสดนะ แบบแห้งคือเรียนได้ทันทีมีโปรดาวย้าย สิบหก ใบแดงด้วย ถามพี่แอดมินเอานะคะ อ่ะ ไหนดูซิว่าได้อะไร ได้ Justice นะคะ ได้ The Origin นะคะ The Origin เอามาอีกอันหนึ่ง The High Priestess นะคะ Nine of Fire นะคะ Four of Water นะคะ Three of Earth เธอฉันว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นในความสัมพันธ์นะ มีแค่เธอคนเดียวเนี่ยแหละ แต่ตัวเธอดัน ดันคลุมเครือ อาจจะเป็นตัวเธอเองหรือเปล่าที่แบบไม่ ไม่ได้แบบอยากจะเปิดสถานะกับเขาอะ เขาก็เลยทำตัวไม่ถูกทำอะไรไม่ได้นะคะ แล้วตัวเขาเองอะไม่ ไม่ได้สนใจใครนะ คนเข้ามาผ่านมาผ่านไปก็คือแบบดูน่าเบื่อดูแบบเขาก็ปิดกั้นอะ เหมือนแบบ อะ ถ้าคุยอะสามารถคุยได้ นะ Deep Talk ได้ไหม Deep Talk ได้ค่ะ แต่ถ้าถามว่าจะแบบจะให้ใจลงไปเล่นไหม ก็ไม่นะคะ เพราะว่าตัวเขารู้อยู่แล้วว่าจุดหมายปลายทางอะ เขาก็จะไม่เอาคนนั้น ไหนดูซิว่า <coughs> แล้วเขาอะดูรักดูชอบคุณขนาดไหนเนี่ย อาแถมไปเลยเขารักชอบคุณขนาดไหน Six of Water เอ็นดูมากๆนะคะ The Sun เนี่ยชอบมากเลยชอบแบบ เธออะเป็นเหมือนแบบแสงสว่างในชีวิตเขาเลยนะ แล้วตัวเขาเองนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบอยากคุยอยากติดต่อสื่อสาร Devil ก็ขึ้นนะคะเธอ คือตัวเธออะอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า หรือว่าเธออะเคยมีในในช่วงเนี้ย เธออาจจะแบบมีคนเก่าๆมาวนเวียนหรือเปล่า เขาหึงหวงนะ เขาเจ็บปวดหัวใจ เขากลัว fail เหมือนกันนะคะ เขาก็เลยไม่กล้าเปิดตัวอะไรมากมายนะคะ แต่เธอเป็นเป็นแสงสว่างในชีวิต คือเขาชอบเธอมากๆเลยอะ อยากคุยอยู่ตลอด แต่ยิ่งคุยแล้วแบบยิ่งติดน่ะ เขากลัวตัวเองจะเจ็บอะค่ะ บางครั้งเขาก็จะดึงตัวเองออกมานะ เขาจะแสดงออกไม่สุดนะคะ แต่ชอบเธอมากแน่ๆนะคะ มีความรัก ความอยากดูแลเธอจริงๆนะคนเนี้ย อะ ใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิด
ถ้าคุณหยุดวิ่งตามเขาแล้วนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจ๊ะ ขอคนที่มีความสัมพันธ์ที่แบบมีปัญหากันนะ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ มีโอกาสตรงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้เธอ จะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ต้องตรงทั้งราศีแล้วก็วันที่ข้างในเธอ คนเกิดลัคนาราศีตุลธนูนะคะ อ่า มีนเอ่อ มิถุนตุลกุมค่ะ ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง มีนกรกฎพิจิก ลงท้ายด้วยเลขสาม เลขสี่นะจ๊ะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัวกับแม่ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่สองใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว เอ็ม นะจ๊ะ หนูจะสามารถดูดวงกับแม่ได้นะคะ มีทั้งโหราศาสตร์นะคะ และไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีอ่ะ เอาเป็นคำถามที่ว่าเกี่ยวกับความรู้สึกเธอ เช่น เขารู้สึกไงกับเธอบ้างนะคะ เขาคิดถึงเธอไหม เขารู้สึกไงกับอีกคนนะคะ ส่วนโหราศาสตร์นะคะ เอาไว้ดูเรื่องเกี่ยวกับอ่า ไทม์ไลน์ของชีวิตหรือแผนผังของชีวิตว่าแบบ เออ การงานการเงินความรักนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบคำว่าทำไม เช่น อ่ะ หนูจะได้งานเมื่อไหร่เนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คำว่าทำไม ได้งานเมื่อไหร่ คำว่าเมื่อไหร่นะคะ ได้งานเมื่อไหร่ เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ งานนี้หนูจะได้ไหม หนูจะสอบติดหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ กดที่หน้าแม่ได้นะจ๊ะ ถ้าหนูจะดูน่ะ ได้อะไรบ้างนะคะ Two of Cups นะคะ Seven of Wands แบบ เอ่อ Reverse นะจ๊ะ Four of Swords นะจ๊ะ The Devil นะคะ Five of Wands Reverse นะ ถามว่าเขาอยู่ได้ไหม ถ้าไม่มีคุณน่ะ อืม ในช่วงแรกๆดูจะอยู่ได้นะจ๊ะ ในช่วงแรก เจ็ด สัปดาห์แรกอยู่ได้ แต่หลังจากนั้นดูอยู่ไม่ได้แล้ว ดูรู้สึกว่าแบบ เออ มัน มันเหนื่อยเนาะ กับการที่ไม่มีคุณนะคะ เขาจะคิดถึงโหยหาคุณมากๆอะ Devil ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าตัวเขาเองอะไม่สามารถที่จะแบบเอาคุณออกจากหัวได้เลย คือแบบติดคุณมากๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบขาดคุณไปอะ เขาเหมือนจะขาดใจ เรื่องของคุณอะมันวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลาเธอ แล้วตัวเขาไม่สามารถปล่อยวางได้ เหมือนแบบ เป็นอะไรที่ทำให้เขาแบบนึกย้อนกลับไปอยากจะกลับมาหาอยากจะกลับมาคุยอยากกลับมาเคลียร์นะคะ แต่ทำอะไรไหม Four of Four of Swords ขึ้นมานะคะ ยังไม่ทำอะไรนะจ๊ะ แล้วตัวเขาเองชะล่าใจไง เขาคิดว่าเธอยังไม่ได้มีใครในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือว่าก่อนหน้านี้เธออาจจะตามเขาเยอะเกินไปอะไรแบบเนี้ย เลยทำให้เขาแบบไม่ได้แคร์อะไรเธอมากมาย แต่หลังจากนี้เขาจะแคร์เธอมากขึ้นนะจ๊ะ ถ้าเกิดยิ่งเขาอะเห็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่เธอโพสต์เกี่ยวกับเพศตรงข้ามอะไรแบบเนี้ย หรือว่ามีเพศตรงข้ามมาคอมเมนต์น่ะ มันยิ่งจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกหึงหวงมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวเขาติดเธอหลงเธอมากๆเลยนะ แต่เขาจะต้องหายไปจากเธอก่อน เจ็ด สัปดาห์นะจ๊ะ อ่ะ ไหนดูหน่อยว่า แล้วความรู้สึกลึกๆของเขาที่มีต่อคุณอะมันเป็นยังไงบ้างนะ ส่วนใครอยากจะเรียนอ่านไพ่กับแม่นะคะ สามารถที่จะเรียนได้นะ มีแบบสดกับแบบแห้งนะคะ แบบสดแม่จะ ให้ไพ่ยิปซีไปนะคะ แถมการตลาดปั้นช่องไปนะจ๊ะ แล้วก็แถมการดูดวงแบบพื้นดวงของหนูนะคะ ยูเรเนียนนะจ๊ะ ฉันบอกเลยว่ายูเรเนียนคือจึ้งมาก ตั้งแต่แบบฉันไปดูดวงมาเธอ ฉันดูจนฉันแบบเรียนเลยอะของยูเรเนียน คือมันแบบเฮ้ยมันจึ้งมันปังอะเธอ บอกให้ ฉันแถมให้เลยนะ สำหรับคนที่ลงเรียนนะคะ ในเดือนกคและสคนะจ๊ะ แม่แถมให้นะ สำหรับแบบสด ส่วนแบบแห้งเธอตัดของแถมออกทั้งหมดอยู่ที่สองใบเทานะคะ เรียนได้ทันทีจ้ะ ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น มีโปรดาวย้าย สิบหก ใบแดงด้วยนะคะ นะ ก็กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่สองใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว เอ็ม จ้ะ ได้อะไรบ้างเธอ ได้ Princess of Cups นะคะ ยิ้มสู้นะคะ เอ่อ Temperance นะคะ The High Priestess นะคะ แล้วก็ Nothing เธอจริงๆอะถามว่าเขารักเธอไหม เขารักเธอค่ะ แต่กำลังสับสนในใจตัวเองว่าเขาควรจะเอาเธอกลับมาเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหม ถ้ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะจบแบบเดิมหรือเปล่า หรือว่าอ่าตัวเธอจะ toxic ใส่เขาไหม เขาคาดเดาอารมณ์เธอไม่ออก แล้วตอนนี้เขาเหมือนแบบอารมณ์คนเป็นประจำเดือนเธอ เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง คิดถึงอยากโทรอยากคุยอยากกลับมาหาอยากอ่ะชวนไปนู่นไปนี่แต่ว่าไม่ไปดีกว่าไม่ไปรอให้เธอทักมาดีกว่าแต่แบบเอ๊ะแล้วเธอจะมีคนอื่นไหมอารมณ์เขาจะเป็นประมาณนั้นนะคะมีความหึงหวงขึ้นชัดเจนมากนะอ่ะดูแถมให้เขารักเธอหรือเปล่าเนี่ย Prince of Wands นะคะ Princess of Wands นะคะ Seven of Pentacles นะคะ The Star มีความรักให้นะเธอมีความรักแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนนี้แม่ให้อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะใครชอบคำทำนายแม่นะคะพิมพ์คำว่าวิดวิดนะ